รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ กับข้อมูลข่าวสารนะคะ ทางด้านการคมนาคมขนส่ง รวมไปถึงการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ กับดิฉัน พรทิพย์วงศ์เฉวงทรัพย์ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีค่ะ ว่าประเทศไทยของเรานี้ เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีความได้เปรียบในเรื่องของภูมิศาสตร์ เพราะว่าเราตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางนะคะของเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ บริเวณชายแดนก็ติดกับประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งค่ะ อย่างที่อำเภอแม่สอดเองนะคะ จังหวัดตากก็มีพื้นที่ติดกับชายแดนเมียนมา และบริเวณนี้นะคะต้องบอกว่ามูลค่าของการค้าในแต่ละปีนั้นค่อนข้างที่จะสูงค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ รัฐบาลก็ได้มีการประกาศให้แม่สอดนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งวันนี้ค่ะ ทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็จะพาคุณผู้ชมมาเกาะติดถึงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความคิดเห็นนะคะ ในส่วนของภาคเอกชนกันดูว่า เขามีความคิดเห็นแล้วก็มีมุมมองกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดพร้อมกันค่ะ
ทั่วฟ้า คมนาคม
ภายหลังรัฐบาลได้ประกาศผลักดันการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ รองรับการค้าขายชายแดนที่จะขยายตัวก่อนประเทศไทยก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ โดยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ ห้า จังหวัดในการพัฒนาเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษระยะที่หนึ่ง ตามนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบัน โดยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตาก ได้มองถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญต่างๆ ที่จะมีส่วนช่วยให้การเติบโตของเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย การพัฒนาสนามบินแม่สอด โดยการขยายรันเวย์อีกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร และปรับปรุงอาคารผู้โดยสาร รวมถึงลานจอดรถ ให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม เท่าจากปัจจุบัน การก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่สอง หรือสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สอง แม่สอดเมียวดี เพื่อเป็นการลดความคับแคบ และการจราจรแออัดจากสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่ง บ้านริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด นอกจากนี้ยังมีการสร้างถนนเลี่ยงเมืองไปยังสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สอง และการขยายถนนสายตากแม่สอดระยะทาง แปดสิบหก กิโลเมตร เป็น สี่ เลน ตลอดเส้นทาง
ที่สะพานแห่งแรกของสะพานมิตรภาพไทยพม่าที่ตรงเมียวดีเนี่ย ค่อนข้างจะแออัดและคับแคบแล้วก็เกิดการทรุดตัวการเบี่ยงเบนของน้ำทำให้ สะพานเนี่ยเริ่มชำรุด นะครับแล้วก็รับน้ำหนักรถที่หนักๆมากไม่ได้ นะครับก็เลย อีกส่วนหนึ่งก็เราก็เลยต้อง เพื่อรองรับเศรษฐกิจพิเศษ ก็รัฐบาลก็เลย ให้งบประมาณมาสร้างในเฟสสองก็คือสะพานแห่งที่สอง
ในอนาคต ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตากยังประเมินว่า จะทำให้มูลค่าการค้าขายชายแดนระหว่างไทยและเพื่อนบ้าน เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ หกหมื่น ล้านบาทต่อปี เป็น หนึ่งแสน ล้านบาทต่อปี และขณะเดียวกัน กระแสข่าวเรื่องการผลักดันเขตเศรษฐกิจพิเศษ ได้ทำให้ราคาของที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ เพิ่มขึ้นจากเดิมหลายเท่าตัว ซึ่งเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ จังหวัดตากได้มีการจัดงานนักลงทุนสัมพันธ์ เพื่อเป็นการดึงดูดให้นักลงทุนทั้งชาวไทยและต่างประเทศเข้ามาลงทุน โดยมีการเสนอเงื่อนไขให้แก่นักลงทุนเป็นจำนวนมาก และทั้งหมดนี้ก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี
กลับเข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยค่ะคุณผู้ชม และในช่วงนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงมุมมองแล้วก็ความคิดเห็นในส่วนของภาครัฐ ที่มีต่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดกันไปแล้ว ช่วงนี้นะคะเรามาดูความคิดเห็นแล้วก็มุมมองในส่วนของภาคเอกชนกันบ้าง ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดอย่างไรบ้างค่ะ และในขณะนี้นะคะ ดิฉันอยู่กับคุณป๋อมค่ะ คุณณัฐนนท์วิญญา ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดเมียวดีคอมเพล็กซ์ค่ะ ซึ่งจะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณป๋อมคะหลังจากที่รัฐบาลได้มีการประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษออกมา ห้า จังหวัด อย่างแม่สอดจังหวัดตากเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ครับ
ตรงนี้คุณป๋อมในฐานะของภาคเอกชน มองว่าเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากส่วนนี้ค่ะ
ครับ เอ่อก็พอท่านนายกประกาศว่าเราเป็นเขตเศรษฐกิจแห่งแรก
ค่ะ
ของประเทศไทย ทำให้เอ่อนักลงทุนก็ หันเข้ามาลงทุนในแม่สอดเยอะขึ้นเทียบจาก ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่แน่นอนว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจแห่งแรกหรือเปล่าหรือว่าไปลงที่หนองคายก่อนนะฮะ พอประกาศว่าแม่สอดเป็นแห่งแรกปุ๊บเนี่ยทำให้ เม็ดเงินไหลเข้ามาในพื้นที่เยอะมากแล้วก็พอโรบินสัน เริ่มตอกเสาเข็มมีการสร้างที่แท้จริงปุ๊บ
ค่ะ
ทำให้ ธุรกิจในแม่สอดเนี่ยคึกคักขึ้นอย่างผมทำด้านอสังหาเนี่ย
ค่ะ
เรารู้เลยว่า คนต้องการหาซื้อตึกหาซื้ออสังหามากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดก็เข้ามาอยู่ตลอดเวลาฮะ
ที่แน่ๆก็คือแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจคึกคืนขึ้น
ฮะครับแล้วก็มี ทำให้ ธุรกิจซึ่งเทียบกับจังหวัดอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
มีการชะลอตัวแต่แม่สอดก็ยัง ยังไปได้ถ้าเทียบกับที่อื่นนะฮะผมว่าก็ น่าจะเป็น สิ่งดีที่ท่านนายกเขาประกาศว่าเราเป็นเขตเศรษฐกิจแห่งแรกที่แน่นอนแต่ว่าก็ต้องรอว่าเมื่อไหร่เราจะ set up พื้นที่สำเร็จครับ
ค่ะ และในความคิดเห็นของคุณป๋อมนะคะ ในส่วนของการพัฒนาโครงสร้างทางด้านพื้นฐานต่างๆ
ฮะฮะ
อย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสนามบิน การสร้างถนน ตรงนี้คุณป๋อมมองว่าเรามีความพร้อมเพียงพอหรือยังคะที่จะรองรับการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของแม่สอด
ณ ปัจจุบันนี้เราก็กำลังพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานทั้งหลายเราก็ได้งบมาแล้วเช่นสนามบินเนี่ยเราได้งบขยายรันเวย์มาแต่ก็ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่การ อาจจะต้องเวนคืนที่ ต้องคุยชาวบ้านให้เข้าใจฮะ
ค่ะ
ถ้าขยายสนามบินปุ๊บคราวนี้เครื่องบินใหญ่ๆก็ลงได้ทำให้ไฟลท์ต่างประเทศก็ลงนี้มากขึ้น แล้วก็งบสร้างถนนก็มาแล้ว
ค่ะ
อย่างเส้นที่ตอนนี้ที่เสร็จไปแล้วคือจอและฉอน่าจะเสร็จ สองสาม เดือนเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถนนใหญ่ที่จะเข้า สะพานแห่งที่สองก็ งบมาแล้วฮะศูนย์สร้างทางก็มาแล้วแต่ว่าจะเริ่มสร้างอีกเมื่อไหร่นั้นน่าจะไม่กี่เดือนนะครับ
ในส่วนของการสร้างสะพานแห่งใหม่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีการแล้วมีการสร้างแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคุณป๋อมมองว่าในภาพรวมของการคมนาคมขนส่งประโยชน์ในเรื่องของการเดินทางแล้วก็เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
อืมก็ น่าจะทำให้ลดระยะทางในการเดินทางเข้าย่างกุ้งได้ค่อนข้างมากฮะและก็สะดวกเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นโครงสร้างแบบแผนที่เขากำลังจะทำนะฮะคือสะพานที่สองจะใหญ่มากแล้วก็พื้นที่แถบนั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น
ค่ะ
หับ ในการทำพักสินค้ามี ศุลกากรมี องค์กรหลายอย่างอยู่ตรงนั้นและของพม่าก็เหมือนกันแล้วก็ เพราะปัจจุบันนี้สะพานแห่งที่หนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักได้ไม่มากแล้ว ก็ทรุดโทรมฮะถ้าเราทำเสร็จปุ๊บตรงนี้สินค้าก็จะผ่านได้มากขึ้นเพราะแนวโน้มในการส่งสินค้าเข้าพม่ามันเยอะขึ้นทุกๆปีครับ
ค่ะ ค่ะ
และถนนที่รัฐบาลไทยเราได้ ลงทุนในการสร้างถนนเข้าไปถึงก๊อกกะเล็กของพม่าเนี่ยนะฮะก็จะช่วยลดระยะทางได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงทำให้ขับรถเข้าย่างกุ้ง
ค่ะ
ใช้เวลาถึงหกหรือแปดชั่วโมงแค่นั้นเองจากจากปัจจุบันนี้ประมาณเกือบเกือบสิบชั่วโมงฮะ
ค่ะ
ครับ แต่ที่ สำคัญของแม่สอดก็คือน่าเป็นเรื่องน้ำประปาครับเห็นการประปาของแม่สอดได้งบมาบ้างแต่ ผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เยอะกว่าที่ที่ผมได้ยินนะฮะ ครับ
ก็คือในมุมมองของคุณป๋อมองว่าในส่วนที่รัฐบาลควรจะมีการพัฒนาเพิ่มเติม จากเดิมที่ก็มีการพัฒนามีการ
ฮะ
สร้างศักยภาพให้กับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่แม่สอดอยู่แล้ว ก็มองว่าในส่วนของประปาก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย
ฮะสำคัญมากครับเพราะว่าทุกวันนี้น้ำประปาในแม่สอดก็ยัง ไม่ไหลบ้างยิ่งหน้าร้อนเนี่ยก็ บางทีไม่มา สามสี่ วันซึ่งผมว่าเมืองเราโตระดับนี้มันน่าจะต้องจำเป็นที่น้ำประปาต้องต้องแบบว่าไหลมากกว่านี้ฮะเพราะผมตอนเด็กๆจนมาถึงตอนโตก็ยังมีปัญหาเรื่องเดิมๆครับ
และทีนี้ถ้าเรามามองกันในส่วนของเรื่องของสินค้าแล้วก็บริการกันบ้าง
ฮะ
คุณป๋องมองว่าในอนาคตเนี่ยค่ะหลังจากที่แม่สอดกลายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืมครับ
สินค้าแล้วก็บริการประเภทไหนคะที่น่าจะมาเป็นไฮไลท์ของที่แม่สอด
อืมณตอนนี้ฮะผมว่าถ้าเรากำหนดเขตเศรษฐกิจสำเร็จแล้วเนี่ย จะต้องมีแน่นอนที่ต้องทำเป็นเหมือนอ่า ที่พักโกดังสินค้าคอนเทนเนอร์ก่อนที่จะเข้าย่างกุ้งเพราะแม่สอดนี่เรามีมูลค่าการส่งออกสินค้าเข้าย่างกุ้งสูงสุด และ ในเป็นห้องเย็นห้องเย็นนี่ก็น่าจะสำคัญเพราะว่าปัจจุบันนี้เห็น ห้องเย็นที่มหาชัยพวกทำธุรกิจเขามาที่แม่สอดเพื่อที่เข้าสู่เมาะลำไยกันเยอะเพราะทะเลที่ตรงนั้นน่าจะใกล้จะหมดแล้วแต่ว่าเมาะลำไยยังอุดมสมบูรณ์มากทำให้คน เป็นแหล่งแหล่งที่คนเขาจะเข้ามาเอาอาหารทะเลกันเยอะครับ
และในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวล่ะคะอย่างปลายปีนี้เนี่ยเราก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเอ
อืม อ่า
อี ซี กันแบบเต็มตัวแล้ว
ครับครับ
สถานที่ท่องเที่ยวอะไรในแม่สอดคะที่จะเป็นแลนด์มาร์คที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวแล้วก็มีไว้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
อืม อืมถ้าเป็นณปัจจุบันนี้ฮะผมคิดว่าเมลดีคอมเพล็กซ์ก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเพราะว่า
ค่ะ
สังเกตได้จากยอดนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะยิ่งถ้าเป็นช่วง weekend เนี่ย จะไม่มีที่จอดรถเลย ถ้าผมว่าเราทำทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นี่น่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งสำคัญของแม่สอดได้เลยครับเพราะว่ามันมีครบทุกอย่างทั้งร้านอาหาร เกมนานาชาติมีดิวตี้ฟรีให้ช็อปแล้วก็ปลอดภัยฮะ
อย่างในตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมียวดีคอมเพล็กซ์ด้วย
ครับ
อย่างนักท่องเที่ยวณตอนนี้ค่ะที่เขาเดินทางมาที่แม่สอดแล้วก็มีโอกาสเข้ามาที่เมียวดีคอมเพล็กซ์เขามาทำอะไรกันคะที่นี่
อืม ครับ ก็มา ท่องเที่ยวมา น่าจะบางทีบางคนก็มาดู บ้านเมืองของพม่าเพราะว่า คนไทยหลายคนยังกลัวว่าพม่าเอ้ยสู้รบอยู่หรือเปล่าแต่จริงปัจจุบันนี้ถ้าได้มาสัมผัสก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับถ้าอีกหน่อยเปิด
ค่ะ
เอ ซี เนี่ยถ้า flight แม่สอดย่างกุ้งที่ทางสายการบินเขาบอกว่าจะจะเปิดนะฮะถ้ามีปุ๊บนักท่องเที่ยวจากย่างกุ้งเนี่ยนน่าจะมาเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกครับ
และอย่างพอสิ้นปีเนี่ยคุณป๋อมมองว่าภาพรวมของแม่สอดเนี่ยค่ะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะที่นี่
อืม ผมว่า นักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาค่อนข้างเยอะเยอะมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ก็ มีมากอยู่แล้วแต่พอสิ้นปีปุ๊บพอเราเปลี่ยนเป็น เอ อี ซี ปุ๊บเนี่ย การขับรถเข้ามาของคนพม่าเขาก็จะเข้ามาได้นานขึ้นแล้วก็เขาอาจจะบินมาสะดวกมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ เพราะผมเคยถามเพื่อนที่ย่างกุ้งบอกเขาบอกว่าเข้าไปกรุงเทพรถติด ถ้ามาที่นี่ห้างโรบินสันเขาเสร็จเรามีเมียวดีคอมเพล็กซ์ซึ่งมีทุกอย่างที่เขาต้องการปุ๊บ เขาก็น่าจะมามากขึ้นมาใช้จ่ายเงินทำให้เศรษฐกิจเราดีมากครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือมุมมองนะคะจาก ฝ่ายเอกชนนะคะที่มองถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่ามีแนวโน้มเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะเกี่ยวกับการที่เราจะมีการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่แม่สอด จังหวัดตากนะคะและวันนี้นะคะทางรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็ต้องขอขอบพระคุณคุณป๋อมมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าตะลุยไปทั่วฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนสักครู่เดียวค่ะ
การก่อสร้างรถไฟทางคู่ อีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญของกระทรวงคมนาคม ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของไทย รองรับปริมาณการขนส่งสินค้า ผู้โดยสาร นักท่องเที่ยว เชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมระหว่างภูมิภาค ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน ซึ่งยุทธศาสตร์ดังกล่าว จะส่งผลให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการคมนาคมขนส่ง ที่นอกจากจะเกิดประโยชน์ด้านการลงทุน ยังช่วยลดการใช้พลังงานในภาคขนส่งด้วย
ทางรางหนึ่งเมตรนะครับ มีความล่าช้าในการเดินรถ มีความไม่ปลอดภัย มีความไม่สะดวกในการใช้ โดยเฉพาะเรื่องการบริการ
ค่ะ
เราก็จะพัฒนาส่วนนี้ให้ดีขึ้น จะมีการเพิ่มการบริการให้ดีขึ้น ปรับปรุงสภาพต่างๆ แล้วก็จะเปลี่ยนไม้หมอนให้เกิดความแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งที่เร่งดำเนินการในปี ห้าแปด
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือจะมีการสร้างเส้นทางหนึ่งเมตรคู่ขนานกับเส้นทางเดิม
ค่ะ
เพื่อให้การบริการในการเดินรถรวดเร็วขึ้น
ในขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยัน การก่อสร้างรถไฟทางคู่จะช่วยยกระดับมาตรฐานงานบริการ ลดปัญหาสับหลีกทาง ช่วยให้รถไฟโดยสารและขนสินค้าเดินรถตรงเวลาเพิ่มขึ้น
คือผมว่านะครับถ้าถ้าเราตอบโจทย์ในเรื่องการให้บริการอย่างที่ผมบอกหนึ่งการเดินรถ สามารถควบคุมเวลาการเดินรถให้เป็นไปตาม ที่เรากำหนดเวลาไว้
ค่ะ
เรื่องของการขนส่งสินค้าโดยสารเนี่ยนะครับสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการว่า ของเนี่ยจะถึงตรงเวลานะครับตามที่เราได้มีการตกลงกันไว้ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาเพราะว่าค่าขนส่งด้านโลจิสติกในเรื่องของระบบทางรางเนี่ยมันก็ค่อนข้างถูกกว่าระบบอื่นๆมากมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เราจะมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง การรถไฟแห่งประเทศไทย นางสร้อยทิพย์ไตรสุดปลัดกระทรวงคมนาคมและนายพีรพลถาวรสุภเจริญผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนค.ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางพัฒนาโครงข่ายเชื่อมโยงเขตเศรษฐกิจพิเศษและการค้าชายแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อรองรับการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งใหม่ ซึ่งทางกัมพูชามีนิคมอุตสาหกรรมโอเนียงอยู่แล้วประกอบด้วยโครงการพัฒนาถนนสีเพนช่วงจากตลาดโรงเกลือถึงจุดบริเวณก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษบ้านป่าไร่อำเภออรัญญประเทศระยะทาง แปด กิโลเมตรโครงการก่อสร้างถนนสายแยกทางหลวง สามสี่แปด บ้านป่าไร่ซึ่งจะมาชนกับถนนสีเพนเป็นเส้นทางเชื่อมไทยกัมพูชาตัดเส้นบายพาสเข้ากิโลเมตรที่ สิบจุดห้า ระยะทาง สิบสองจุดห้า กิโลเมตรซึ่งจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาตะลุยทั่วฟ้ากับพรทิพย์วงศ์เฉวงทรัพย์ประจำสัปดาห์นี้แล้วค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ยังมีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกับชายแดนไทยแล้วก็เมียนมานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัดวาอารามค่ะ รวมไปถึงสถานที่ช้อปปิ้งด้วย ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น วันนี้ติดตามได้ในตะลุยไปทั่วฟ้าค่ะ
มาที่แม่สอดทั้งทีนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากว่าไม่ได้มาเที่ยวชมวัดวาอารามของที่นี่แล้วแล้วก็คงจะเหมือนกับพลาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งละค่ะ เพราะว่าที่แม่สอดนี้นะคะ เขามีวัดที่น่าสนใจแล้วก็สวยงามหลายแห่งเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นหนึ่งในนั้นนะคะก็คือวัดไทยวัฒนารามค่ะ เป็นวัดที่มีลักษณะสถาปัตยกรรมของพุทธศาสนานิกายมหายาน ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลนะคะมาจากศิลปะแบบไทยใหญ่ของพม่าต้องบอกว่ามีความงดงามแล้วก็วิจิตรบรรจงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งบริเวณภายในวัดไทยวัฒนารามนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิหารต่างๆ ศาลา แล้วก็พระพุทธรูปที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นวิหารพระมหามุนีนี้นะคะ ก็มีหลังคาเป็นทรงสี่เหลี่ยมหลายชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นนั้นก็ประดับด้วยลวดลายต่างๆตามศิลปะของพม่าค่ะ ส่วนฐานของหลังคาวิหารนั้นประดับด้วยเจดีย์องค์เล็กๆรอบๆและภายในวิหารนะคะก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามุนีค่ะ ซึ่งพระพุทธมหามุนีนี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงเครื่ององค์ใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะได้จำลองมาจากพระพุทธมหามุนีองค์จริงค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวมันดาเลย์ประเทศพม่าค่ะ นอกจากพระมหามุนีนะคะ ภายในพระวิหารก็ยังคงเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปลักษณะต่างๆ ตามอิทธิพลของศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยใหญ่ให้สักการะบูชาด้วยค่ะ ถัดมาใกล้ๆกับพระวิหารนะคะ ก็จะพบกับเสาหงส์แบบมอญค่ะ ที่เชื่อกันว่าเลียนแบบมาจากเสาอโศกของพระเจ้าอโศกมหาราชค่ะ และด้านหลังสุดของบริเวณวัดนะคะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะพม่าทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์ค่ะ สร้างด้วยปูนปั้นอยู่ในศาลา และเหตุที่มี ยี่สิบแปด องค์นี้นะคะ ก็มาจากความเชื่อที่ว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้มาแล้วค่ะ ยี่สิบแปด องค์ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยญาติ พระนอนองค์ใหญ่ที่มีความยาวตลอดทั้งองค์นะคะ ประมาณ สี่สิบ เมตรค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติที่เขาบอกว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดตาก และที่สำคัญนะคะ ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศค่ะ ซึ่งได้สร้างเลียนแบบพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ประดิษฐานอยู่ที่ประเทศพม่า ชานนครย่างกุ้งค่ะ อีกวัดหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมก็คือวัดไทยสามัคคีค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทันใจที่สาธุชนชาวภาคเหนือนะคะ ต่างก็ศรัทธาและเลื่อมใสค่ะ ว่าขอสิ่งใดแล้ว ล้วนแต่จะได้สมดังใจปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าจะให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ธุรกิจ การค้าขาย สุขภาพ ความรัก คู่ครอง รวมไปถึงขอบุตรธิดาก็ได้ดั่งใจหวังอย่างทันใจค่ะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าความหมายที่แท้จริงของหลวงพ่อทันใจนั้น หมายถึงว่าพระพุทธรูปที่ใช้เวลาสร้างได้สำเร็จภายในหนึ่งวันค่ะ และถ้าหากว่าสามารถทำพิธีพุทธาภิเษกได้สำเร็จแล้วก็จะถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สามารถสร้างได้โดยไม่พบอุปสรรคใดๆค่ะ พุทธศาสนิกชนเขาจึงเชื่อกันนะคะว่าหลวงพ่อทันใจที่สร้างสำเร็จนั้นจะสามารถอธิษฐานขอพรได้อย่างทันอกทันใจ แต่ถ้าหากสร้างไม่เสร็จตามกำหนดก็จะถือว่าเป็นพระพุทธรูปธรรมดาทั่วไปค่ะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะ ก็อย่าลืมหาเวลามาสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจที่วัดไทยสามัคคีจังหวัดตากนะคะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือความน่าสนใจของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่ตะลุยไปทั่วฟ้านำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะส่วนสัปดาห์หน้านั้นตะลุยไปทั่วฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้นต้องติดตามค่ะเพราะว่าน่าเสียดายนะคะวันนี้รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้อีกครั้งนะคะทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ